ค่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย หลังจากที่เรา reaction trailer ThamePoSeries ไปนะคะแล้วมันมีเพลงหนึ่งในนั้นที่ตอนนั้นเราพูดว่าแบบเอ้ยเพลงเพราะมากจริงๆแล้วก็ สัมผัสได้ว่าเหมือนจะเป็นเสียงตุ้ยตอนที่ดู trailer ตอนนั้นนะคะ วันนี้เพลงนั้นปล่อยออกมาแล้ว ชื่อเพลงว่าไม่ใช่บังเอิญ Destiny นะคะ น่าจะเป็น OST แบบ Official ของ ThamePo นะคะ ก็ ขับร้องโดยคุณ Tui Chayatorn อย่างที่ฉันเดาไว้จริงๆ วันนี้เดี๋ยวจะมา reaction MV กันนะคะ แบบ เป็นการฟังเพลงเต็มครั้งแรกของเราแล้วก็เป็นการดู MV ครั้งแรกเหมือนกัน มาพร้อม เริ่ม
การที่ใครสักคนได้พบใครสักคนเหตุผล
คือตุ้ยเป็นคน vocal ดีมาก
คืออะไร
อีกคนหนึ่ง แบบ รู้สึกว่า
เหมือนที่ฉันพบเธอ
มันคือ vocal ที่แบบควรถูกค้นพบ
ได้เจอได้ผูกพันแปลกดี
จริงๆ
เธอว่าไหม
คือเสียงตุ้ยมันจะเหมือนแบบ
ถ้าวันนั้นไม่เจอคงไม่มีวันนี
เหมือนมีลมเยอะ มันจะแบบ มันจะฟุ้งๆอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกัน
้ วันที่ได้รู้จักคำว่ารัก
แต่ว่าแบบ มันเวลาฟังแล้วมันจะให้ความรู้สึกแบบ
ถ้าไม่มีเธอก็
อย่างเงี้ย
ไม่มีฉัน
แบบ peaceful สงบทุกอย่างจริงๆ
ถ้าไม่มีกันคงเท่ากับศูนย์ ที่เราเดินทางมาพบกันผ่านกี่เรื่องราวเหมือนร้อยพันเธอเชื่อไหม ถูกกำหนดไว้ไม่ใช่บางอย่าง ไม่ว่าอะไรกำหนดให้เราพบกันแต่เราเป็นคนกำหนดทุกการกระทำจนมาผูกพัน จนใจผูกกัน และแม้ไม่ว่าอะไรจะเกิดก็ตามฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเราให้เราเคียงกัน
คือไม่ได้ฟังเพลงไทยนานมากไปฟังแต่ฝั่งนู้นซะส่วนใหญ่พอมาฟังเพลงไทยแล้วมันรู้สึกแบบ
แบบนี้ เรื่อยไป ถ้าสิ่งไหนไม่สำคัญเท่าคำว่าเรา
รู้สึกไม่ชินอะ แต่ก็แบบเอ้ย เออว่ะเพราะว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เธอสำคัญยิ่งกว่าคำว่ารักถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน ถ้าไม่มีกันคงเท่ากับศูนย์ ที่เราเดินทางมาพบกันผ่านกี่เรื่องราวหมื่นร้อยพันเธอเชื่อไหม ถูกกำหนดไว้ไม่ใช่บังเอิญเรื่องของเรา
วายพี่โป้
คือเรากำหนดขึ้นมา ทุกๆรอยยิ้มทุกรอยน้ำตาจะมีค่าใช้ร่วมกับเธอ ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน
คือมันร้องยากอ่ะแบบคือมันใช้ลมเยอะมากจริงๆ
ถ้าไม่มีกันคงเท่ากับศูนย์
ถ้าไม่แข็งแกร่งถ้าไม่แข็งแกร่งมาก่อนถ้าไม่แข็งแกร่งจริงคือแบบ
ที่เราเดินทางมาพบกัน ผ่านกี่เรื่องราวหมื่นร้อยพันเธอเชื่อไหม
คือยากมากจริงอะ
ถูกกำหนดไว้ไม่ใช่บังเอิญ
วาย เอ้ย อย่าดิ
ที่เราเดินทางมาพบกัน
เออเออสาววายอ่ะเออเข้าใจใช่
ผ่านกี่เรื่องราวหมื่นร้อยพันเธอเชื่อไหม
เอออย่าไปเล่นนะ
ถูกกำหนดไว้ไม่ใช่บังเอิ
อันนั้นคือสี่คนนั้นคือสาววายปะ
ญ
คือรอชงสี่คนนั้นอะ
ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน ถ้าไม่มีกันคงเท่ากับศู
โหแม่ตุ้ยใส่แว่นหล่อมาก โหตุ้ยใส่แว่นหล่อมาก
นย์ ที่เราเดินทางมาพบกันผ่านกี่เรื่องราวหมื่นร้อยพันเธอเชื่อไหม ถูกกำหนดไว้ไม่ใช่
ดีคือดีมากคือแบบโอ้ยหูละลายหูยังอยู่ไหม แบบดีดีมากจริงๆ เออคืออย่างที่บอกไปตะกี้ว่า คือด้วยความที่เราฟังเพลงฝั่งนู้นเยอะมากแล้วพอ ช่วงเนี้ยคือเริ่มแบบเริ่มที่นี่แหละเริ่มที่เพลงนี้แบบทำให้กลับมาฟังเพลงที่แบบร้องเป็นภาษาบ้านตัวเองก็คือแบบแปลกๆ <laughs> คือหูไปฝั่งนู้นหมดแล้วเออก็แบบกำลังกลับมากำลังดึงกลับมาอยู่เออ ก็เป็นเพลงที่ เป็น feel ว่าแบบฟังตอนขับรถอย่างเงี้ยเออชิลๆหรือไม่ก็แบบเปิดเพลงนี้เนี่ยคืนข้ามปีอย่างเงี้ยคือแบบ mood ดีมากจริงๆแล้วก็ คือเพลงมันก็ค่อนข้างร้องยากนิดนึงแล้วก็ vocal ตุ้ยมันแบบ มันเป็น vocal ที่ไม่ได้หาได้เยอะนัก ในวงการเนี่ยเออมันแบบ คือบอกไม่ถูกว่ามันเป็นยังไงแต่คือมันเหมือนแบบ มัน มีลมเยอะนิดนึงแล้วก็ คือมันต้องคุมกำลังตัวเองให้ได้ไม่งั้นมันจะหลุดง่ายมากด้วยความที่มีลมเยอะ แต่ว่าตุ้ยก็คือเอาอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบตุ้ยเป็นอีกคนหนึ่งที่ vocal ค่อนข้างแน่น แล้วก็คน คุ้มค่าแก่การค้นพบ vocal ของตุ้ยจริงๆ ก็เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยตุ้ยทำได้ดีมันคือเพลงของตุ้ยจริงๆ ไม่ใช่บังเอิญนะคะ ฝากทุกคนไปกดฟังด้วยเพลงดีมากดีมากจริงๆนี่คือแค่เพลงแรกนะแล้วเราก็ คาดการณ์ว่าน่าจะมีอีกหลายเพลงตามมาที่กำลังจะปล่อยเพราะว่าตอนนี้ซีรีส์ก็เพิ่ง on air ได้ไม่นาน แล้วก็เป็นซีรีส์ที่แบบ เกี่ยวกับ เสียงเพลงเสียงดนตรีนักล่าฝันอะไรอย่างเงี้ยเพลงมันก็จะต้องเยอะมาก ก็ ที่เราเดาไว้ก็คือว่าอาจจะมีเพลงเดี่ยว แล้วก็เป็นเพลงวงอีกอะไรต่างๆนานาตามมาอีกเยอะแน่นอนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย